ต่อให้แตกไหมก็บ่ดีสู้สามเลยก็ได้
คนกินเลย
สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook ปาร์ตี้นาแฝกนะครับผมช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้าครับ วันนี้ไปยืมไปขอว่าท่านไป อย่างน้อยพ่อขวัญมาสามครับผมต้นนี้เป็นเสื้อล่านะครับ ผม เบิ่งก่อนครับนี่ พ่อขวัญมันมาเบิ่งน้ำมันเป็นจังไดเสื้อล่าอยู่ต้นยางน้อย ยางใหญ่มีเชื้อราจังไดยางน้อยก็มีจังซั่นครับเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆครับ เห็นปะ ครับผม พ่อขวัญจะได้นวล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 กันแล้วครับ ต้นแบบนี้นี่ขันเกิดในสวนนี่ พยายามเอาออกให้เร็วที่สุด เห็นปุ๊บเอาออกเลยอย่าไปเสียดาย มันสิลามไปต้นอื่น มันสิเสียหายหลายกว่าเก่า นะครับ ให้เข้าใจจังซี่นะครับ บ่แม่นว่าโอ้ยซื้อมาตั้ง35 บาท เจ้าที่เสียหลายก็35 บาทครับบอกตรงๆรถ ถิ่มเลยครับ ครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ
ก้นแล้ว
ก้นแล้ว เอาออกเลยบอกวันมองนี่ใส่เลย เอาบอกว่าจะไปสับขวดเด้ ขวดนั่งข้างสับนั่งข้างจังซี่จังซี่ค่อยเอาเจ้าถือคลิป เอา
เดี๋ยว
จังซี่ได้จะไปจ้องหน้าจอเด้อ หน้าจอเบิ่งอยู่ในจอดี
อ่า
บ่แม่นงัดควนพ่นพ่นนี่ บ่ให้มันแตกนะบ่ให้น้ำซึมออกนะ
อืม โอ้
เฮ็ดเป็นแอ่งว่าซั่นไป
อืม
เฮ็ดเป็นแอ่ง อย่าไปงัดกุนงัดกุนออกเนี่ย มันแตกไปเบิดนี่เฮายามเฮาหดน้ำมันก็บ่อยู่
<laughs>
บ่ขังน้ำไว้ให้มัน โอเคเอาไปทิ่มไปเลยทายมาพี่พ่อขวัญ ทิ่มแน่มาของพระพี่อย่าให้อยู่ใกล้
อ๋อเออแล้วทีมแล้วผุ่นเบิดลงพุ่นละ
อยู่กับมีพิษมีภัยหลาย ขุดให้มันเป็นเบ้านะพ่อขวัญ บ่ให้มันแตกบ่ให้มัน
อืม
พะเยอะพะยะมันหดน้ำมันสิบ่อยู่
อืม
หมายถึงว่าตอนที่เฮา หด เลี้ยงมันนี่นะ ขุดให้หลุมใหญ่ๆ จำได้ห้วย กระตาจังหันยายหนูสองกระตาแล้วรวมกันแล้วเว้ย ใหญ่ๆ อย่าไปต้องยาจ่อเด้อมันสิหาย
อืม
หายเบิ่งนี่นะ
เออเดี๋ยวดิ
ให้มังคุดนี่ละ
เออเดี๋ยวกูถ่ายเลย เห็นคักขนาดเลยพุ่น
ตากล้องจำเป็นครับ
พุ่น ทวนทวนอยู่พุ่น อืม อืม
ถามว่าเลิกซ้ำไหนเอาประมาณจัก2-3บักจกก็ได้ครับ แต่ขันแรงคนนี้ขุดยากกว่านี้เด้อครับผมบอกไว้ก่อนโลด นี่คือการซ้ำยางหน้าแรงนะครับ ยังดินยังซุ่มอยู่มันสิขุดง่าย
จารย์ตี้พาเพลินสะดอก
มาเบิ่งครับผม มาเบิ่งหลุม มาเบิ่งหลุม
เห็นแล้วนี่
ลกซ้ำนี่นะครับ
เออ นั่นเอา
เอาซ้ำนี่
จารย์ตี้พาเพลินเด้อ
จารย์ตี้ผีบ้า <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไปเอาเหล็กมาแทงขวดก่อนครับ เขาต้องการขยายขวดเพิ่ม ครับผม มาถึงแล้ว เขาสถานการณ์จังซี่นี่ คือเขาต้องการน้ำเพิ่ม อันนี้มันมีฮูอยู่ฮูเดียวนะครับ ฮูน้ำ นี่พ่อขวัญ ฮูเดียว เขาต้องการน้ำเพิ่มนี่ ฮูอยู่เห็นบ่นี่ เขาก็เจาะเพิ่มนะ นี่ฮูอยู่นี่ เจาะเพิ่มจักสองฮูสามฮู เพราะว่าน้ำยางสามมันต้องการน้ำ สองฮูสามฮู แป๊บนึง ให้มันต่างได้ก่อน ถามว่าเจาะหลายบ่ก็แล้วแต่มักพร้อมแล้ววะ เจ้า 10 ฮูก็ได้ คันเจ้าบ่ขี้คร้านหดน้ำ <laughs> เห็นบ่ <laughs> ข้อยละขี้คร้านอยู่เด้ เห็นว่าข้อยมั่นปานนี้ก็ได้ บอกไว้ก่อนโลด ข้อยก็ขี้คร้านคือเจ้าหั่นแหล้ว <laughs> เอา ปุ๊บ เอาน้ำมาใส่ครับ เอาน้ำมาใส่ เอาผู้ถอนมาถือไปนะ เดี๋ยวผมจะหิ้วไปดอก อย่าไปจ้องหน้าจอเด้อ ให้ไปพุ่น
เตะเหล็ก
เออ มันจะเตะเหล็กเจ้าของ ถามว่าใส่หลายบ่ ใส่เครื่องติกก่อนครับผม ให้น้ำ โอ้ย แล้วก็เบ้ามาใส่ อย่าฟ้าวใส่เบิดดิ ให้น้ำมันดูดลงดินก่อน แล้วค่อยซ้ำอีกเทื่อนึงตอนเฮาเอาดิ
เอาหิวมาหมดโลด
ตอนเฮาเอาเบ้าลงหั่น ค่อยซ้ำอีกเทื่อนึง
อุ้มลงได้บ่เนี่ย อุ้มลง
ถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายพี่ ถ่ายพี่ ไม่เบิ่งแต่คนเดียวนี่ กล้องก็บ่เบิ่งให้เฮา
<laughs> โอ้ คักขนาดเลยบาดนี้ โอ้ย คัก ปานบักล่าเลยบาดนี้
ปึ๊บ บัดนี้ เอาดินลงครับ
เออ
ยังจะเพิ่งเอาลงหลายเด้อครับ
ปานบัก อ้ามทองหมู่ละ
ไม่ใหญ่ปึ๊ดพุ่นละ มือเดียวเท่านั้นแหละ
<laughs>
ดินลงหาว่าลงเต็มบ่ยังเด้ ลงให้มันดูดเอาน้ำมือซื้อเด้ครับ ลงให้มันดูดเอาน้ำมือซื้อยังไม่ได้ลงเต็มเด้เสียวน้ำหดอีกเทื่อนึงเด้นี่ เอาบักจกมันแข็งเร็วเนาะ
อืม
ตีนอยู่ไม่เอ้ยคุณเท้าอยู่เร็วป่ะ ให้มันดูดเอาน้ำก่อนจะเฝ้าใส่เบิดจะเฝ้าใส่เต็ม นี่ครับ ใส่อย่างที่ครับอย่าเฝ้าใส่เต็มเด้ ใส่น้ำครับอันนี้ หายหมองนี่อย่ามาหายหนาก้น
โอเค
ใส่น้ำครับใส่ทำไหนอันนี้เหลือไว้เครื่องติกครับ ใส่ให้เต็มครับ อย่าห่าวใส่เต็มตีก่อนเด้อเขาแรก มันปลูกยากเด้ คันมีน้ำตรงรวงนี่เจ้าวางเบ้าก็ยากอีหยังก็ยากยึกยักยึกยักเปื้อนมือไปเบิดดี เบ้าก็แตกดิบอกไว้ก่อนโลด เจ้าใส่น้ำไหลตอนแรกนะ บ่เชื่อลองเฮ็ดเบิ่ง อย่ามาบอกให้ฟังเด้อ <laughs> นี่มาเบิ่งมันพ่อหวนมาถ่ายเบิ่งก่อน ให้มึงนี่เห็นบ่
เออเห็น
มันดูดลงน้ำเรียบร้อยแล้ว
อืม
เอาเก่านี่ปิดไว้ ปิดไว้ให้อย่างเก็บความชื้นครับ เก็บความชื้นในดิน มองที่เขาหดน้ำนี่ครับคันเขา สมมุติเนาะ คันเขาพูนใหญ่ๆแล้วเขามาหดน้ำนี่น้ำมันบ่อยู่เด้ มันไปด้านข้างเบิดเด้
อืม
ต้องเข้าใจอย่างสั้นเด้ เดี๋ยวจะเข้าใจ อันผิดเด้ว่าเด้มันเป็น เฮ็ดยังค่อยเฮ็ดจังซี่เพราะว่านี่คือการสามอย่างหน้าแล้งนะครับผม ไม่ได้สามอย่างหน้าฝนเนี่ย เรียบร้อยครับง่ายในมือเดียวครับอย่างผม <laughs> ไปมึงดูประกันแล้วยัง
เอาเลย
จีผมมีการติดตัดต่อนะครับผม มีพ่อขวัญเป็นตากล้อง ให้มือโอเคครับผมขอบคุณครับ
จบแล้ว